ภายใต้สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง ได้กำหนดให้โรงเรียนในสังกัดนะครับ จัดการเรียนการสอน ใน ห้า รูปแบบนะครับ คือ on-site ออนไลน์ on air on demand และ on hand นะครับสำหรับโรงเรียนบ้านสถานนะครับ ได้จัดการเรียนการสอนในท่ามกลางสถานการณ์โรคโควิด ก็คือ ในรูปแบบของออนไลน์ on demand และ on hand นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้ผู้ปกครองเกิดความมั่นใจว่า ภายใต้การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้นลูกหลานของท่าน จะได้เรียนแบบเต็มที่โดยไม่เสีย คุณภาพในเรื่องของคุณภาพการเรียนการสอนนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปริศนาดำรงชีพ ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง ให้ทำหน้าที่พิธีกรในการดำเนินรายการค่ะ ซึ่งการดำเนินรายการในวันนี้นะคะ เป็นการนิเทศติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสองที่มีวิธีการปฏิบัติที่ดีในการจัดรูปแบบการเรียนการสอนในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ค่ะ ค่ะ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศให้โรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาในสังกัดนะคะ เปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไซต์ทั่วประเทศในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้แจ้งให้โรงเรียนในสังกัดได้ทำการประเมินตนเองผ่านระบบ Thai Stop COVID Plus นะคะ ซึ่งมีการดำเนินการประเมินตนเองทั้งหมดอยู่ สี่สิบสี่ ข้อ ในการนี้ค่ะ โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง ได้ประเมินตนเองผ่านตาม ที เอส ซี Plus ทั้ง สี่สิบสี่ ข้อ เป็นจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด โรงเรียนค่ะ ในขณะนี้นะคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ก็ยังคงมีการระบาดอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายๆสถานศึกษาได้ประกาศหยุดเรียนเพื่อจะรักษาความปลอดภัยให้กับนักเรียนในโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับโรงเรียนนี้ที่นี่ที่ดิฉันมายืนอยู่ณตรงนี้นะคะ ก็คือโรงเรียนบ้านสถานในอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาค่ะ แม้ว่าหลายโรงเรียนจะปิดเรียนแล้วก็หยุดการเรียนการสอน ที่นี่ก็เช่นกันก็หยุดการเรียนการสอน แต่ไม่ได้หยุดการเรียนรู้ของนักเรียน ตรงที่โรงเรียนนี้มีการจัดรูปแบบการเรียนการสอนในลักษณะของการผสมผสานหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ on demand on hand นะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้ ทุกท่านคงจะอยากรู้ใช่ไหมคะ ว่าที่โรงเรียนบ้านสถานมีการดำเนินการอย่างไร ดิฉันจะพาไปพบกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผอเอกรัตน์กันทเนศท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสถานค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่โรงเรียนบ้านสถานอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเอกรัตน์กันทเนศผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสถานครับ ก็สำหรับโรงเรียนบ้านสถานนะครับ ก็มี นักเรียนนะครับจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนนะครับ ก็เปิดในระดับชั้นประถมวัย ระดับชั้นประถมศึกษา และก็ระดับชั้นมัธยมศึกษานะครับ ก็โรงเรียนเรานะครับมีข้าราชการครูนะครับจำนวนสิบสี่คนนะครับ มีนักการภารโรงมีธุรการ แล้วก็ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการนะครับ ซึ่งเป็น ครูพี่เลี้ยงที่สอนนักเรียนพิการเรียนร่วมนะครับจำนวนสองคนนะครับ ก็จากสถานการณ์นะครับของการแพร่ระบาดของโรคโควิด ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ในจังหวัดพะเยานะครับ ในสถานการณ์ช่วงเปิดภาคเรียนวันตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็ทางโรงเรียนก็ ประสบปัญหานะครับ แล้วก็สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ เนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดนะครับ ในพื้นที่ อำเภอเทิงนะครับ ในตำบลตับเต่าอำเภอเทิงนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ของอำเภอเชียงคำนะครับ ก็จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้โรงเรียนนะครับต้อง ปรับเปลี่ยนรูปแบบของการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์นะครับ ตามประกาศของจังหวัดพะเยานะครับ ให้เราปิดการเรียนการสอนหยุดสถานที่ปิดสถานที่นะครับ หยุดการเรียนการสอน ปีการสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เราเลื่อนนะครับ เปิดภาคเรียนจากวันที่ สิบเจ็ด พฤษภา มาถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนาในรอบแรกนะครับ พอรอบสองเราก็ได้รับการประสานและการประกาศจากเขตพื้นที่ให้เลื่อนนะครับ จากการเปิดภาคเรียนเป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนาอีกนะครับ พอถึงตรงจุดนั้นเราเอาประสบการณ์ต่างๆนะครับ มาวิเคราะห์สังเคราะห์กันนะครับ จนได้รูปแบบการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสาน ประกอบด้วยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ on demand และ on hand ซึ่งรูปแบบผสมผสานทั้งสามรูปแบบนี้นะครับ ทางโรงเรียนนะครับได้ เริ่มจัดการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการเตรียมการแล้วก็ เตรียมนักเรียนเตรียมผู้ปกครองและเตรียมครูให้พร้อมในการรับสถานการณ์ ของการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางครูผู้สอนนะครับที่มีความกระตือรือร้นนะครับแล้วก็มีความตั้งอกตั้งใจนะครับ ที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการเรียนการสอนของตนเองนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับครูและก็นักเรียนให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็จะต้องเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาซึ่งผมได้เน้นย้ำกับคณะครูตลอดว่า โรงเรียนหยุดได้แต่การเรียนการสอนหยุดไม่ได้ขอบคุณครับ
ทุกท่านคะ ณ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ห้องนี้นะคะ ห้องอนุบาลสดใสนะคะ อยู่กับคุณครูปฐมวัยค่ะ คุณครูเบิร์ตนะคะ คุณครูพรศักดิ์บรรเทาทุกข์ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณครูได้เล่าให้ฟังค่ะว่าคุณครูมีวิธีการในการเตรียมตัวและเตรียมการยังไงในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ ในท่ามกลางสถานการณ์นี้ ขอเชิญคุณครูเบิร์ตเลยค่ะ
ครับผมก็สำหรับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ของเรียนบ้านสถานนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยได้สอนในระดับชั้นประถมวัยนะครับ ซึ่งการสอนของเรียนของเราเนี่ยผมก็เลยใช้วิธีการจัดทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับ ให้กับเด็กในแต่ละกิจกรรมนะครับ ซึ่งก็ผมก็จะมีสามกิจกรรมหลักๆนะครับ ก็จะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะครับสองก็เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ที่ผมจะบูรณาการกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรม เกมการศึกษานะครับสามกิจกรรมหลักๆที่เราจะจัดนะครับก็สำหรับ การจัดทำนะครับเป็นคลิปวิดีโอของคุณครูเนี่ยคุณครูก็ใช้โปรแกรมนะครับในการทำก็คือผมจะใช้โปรแกรม Canva นะครับในการทำสไลด์ทำ วิดีโอต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรม Loom ในการอัดนะครับอัดหน้าจอในการสอนของโรงเรียนของเราเนี่ยมีกิจกรรมในสามรูปแบบนะครับสำหรับอนุบาลก็คือออนไลน์เนี่ยเราจะใช้ในกลุ่มไลน์ในการติดต่อสื่อสารนะครับ on demand ก็คือผู้ปกครองบางท่านเนี่ยอาจจะติดงานนะครับไม่สามารถมาสอนลูกในเวลานั้นได้นะครับ หลังเลิกงานเขาก็สามารถมาคลิกเปิดดูนะครับ แล้วก็สอนลูกตัวเองได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็น on hand เนื่องจากโรงเรียนบ้านสถานเนี่ยมี เด็กๆบางคนที่ไม่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตหรือว่าอยู่บนดอยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุณครูก็จะแจกแฟ้มนะครับให้กับเด็กๆนะครับในการที่จะเรียนแบบ on hand นะครับ
ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะคะที่คุณครูเบิร์ตได้ทำค่ะ เดี๋ยวก็คงจะดูภาพไปด้วยกันเลยนะคะ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการสอนในรูปแบบผสมผสาน โดยใช้ออนไลน์ on hand แล้วก็ on demand ของของระดับชั้นประถมวัยในโรงเรียนบ้านสถานค่ะ ณตอนนี้นะคะสอนอแบบมาอยู่ที่ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านสถานค่ะ ที่นี่นะคะด้านหลังจะเห็นว่ามีกิจกรรมอยู่นะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมที่คุณครูบอกว่า คุณครูนำเข้าสู่บทเรียน คุณครูส่งคลิปวิดีโอตรงนี้ไปให้กับนักเรียนที่บ้าน นักเรียนที่บ้านกำลังรับชม แล้วก็กำลัง dance อย่างนี้อยู่นะคะ chicken dance ตรงนี้ค่ะทางนี้คุณครูบอกว่าทุกๆวันค่ะ หลังจากที่นักเรียนรับประทานอาหารกลางวันแล้ว คุณครูเริ่มกิจกรรมใหม่ คุณครูก็จะมีกิจกรรมที่จะให้นักเรียนได้สนุกสนานนะคะ เพราะว่าภาคบ่ายอาจจะอาจจะเกิดการง่วง เพราะฉะนั้นพอมา relax มาผ่อนคลายรวมทั้งมีกิจกรรมที่สนุกสนานก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยตื่นตื่นตัวนะคะ และพร้อมที่จะเรียนรู้ในช่วงบ่ายต่อไปณตอนนี้นะคะสนก็พามาอีกชั้นหนึ่งจากที่เมื่อกี้เราไปปหนึ่งละนะคะ มาตอนนี้มาเป็นระดับมัธยมบ้าง เดี๋ยวจะให้คุณครูได้แนะนำชื่อนะคะ แล้วบอกว่าตัวเองสอนอะไรในชั้นมัธยมขอเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนะครับชื่อนายพานุวัฒน์ สุมฤทธิ์นะครับ ตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ โรงเรียนบ้านสถาน ซึ่งปฏิบัติงานสอนนะครับในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
อยากจะให้คุณครูค่ะเล่าให้ฟังว่าคุณครูจัดกิจกรรมแบบไหนสอนอะไรแล้วมี feedback ยังไงกลับมาบ้าง
ออนไลน์ของผมเนี่ยจะใช้ในโปรแกรม Zoom นะครับ Zoom Meeting ซึ่งจะเป็นการจัดการการสอนแบบสดเลยนะครับ ก็คือทั้งคุณครูนักเรียนเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าสมมุติเราใช้แบบ demand เนี่ยเราจะไม่สามารถโต้ตอบกับนักเรียนได้ครับดังนั้นก็เลยใช้แบบออนไลน์นะครับ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งยิ่งอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ครับโควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำให้เราจัดการเรียนการสอนเนี่ยยากขึ้น
อือฮึ
ซึ่งแต่มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้ทั้งครูและนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้นะครับ การเรียนรูปแบบใหม่ ครูก็ได้เรียนรู้ในการเตรียมความพร้อมนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ส่วนนักเรียนก็ได้เรียนรู้ในการเตรียมความพร้อมนะครับ ในการเรียนรูปแบบออนไลน์ที่ไม่ใช่ห้องเรียนนะครับ ก็คือเรียนรู้นอกห้องเรียนหรือเรียนรู้ที่บ้านนะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะบีบบังคับให้นักเรียนนะครับ ต้องหยุดอยู่ที่บ้าน แต่เราจะไม่หยุดการเรียนรู้
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.